สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีของเล่นตัวใหม่นะคะ เป็นพี่ช้างแต่ พี่ช้างของเราเนี่ยค่ะ คนละสีกับอันเก่าที่เราเคยมีนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า อันนี้ เราหาพี่ช้างมาเป็นเพื่อนให้กับพี่ช้างตัวเดิมนะคะ เดี๋ยวมาแกะกันดีกว่าว่าพี่ช้างของเรา สีอะไรทำอะไรได้บ้างนะคะ เอา นี่ขอแกะก่อนนะคะ โอ้ต้องแกะฝั่งนี้หรือเปล่า นี่นะคะ นี่นะคะพี่ช้างของเรา เดี๋ยวดูกล่องนะคะว่าเขาทำอะไรได้บ้าง นี่เลย นี่นะคะมีอะไรเนี่ย น่าจะงวงน่าจะสะบัดได้แล้วก็หางนะคะ แล้วก็มีตาที่ไฟ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นเหมือนที่เขา ข้างๆกล่องเคมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดู อันนี้แอบใส่ถ่านไปแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการ แกะถ่านนะคะ นี่ใช้ AA 3 ก้อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ช่องเปิดดูอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะคะ อ้าว นี่มีไฟแล้วก็สะบัดได้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็นี่หางเขาสามารถสะบัดได้เหมือนที่เคมเลยนะคะ นี่ อ้าว พอเพื่อนมา มีเพื่อนมาแล้ว พี่ช้างของเราก็ นี่นะคะ เดินมาเป็นเพื่อนเลย โอ้โห อ้าว พี่ควาย พอมีเพื่อนมาทั้งพี่ช้างและพี่ควาย อ้าว นี่นะคะ นี่เลย สีก็จะเป็นออกสีเงินเงินนิดนึง เงินเลยนะคะ ดูแตกต่างจากพี่ช้างตัวเดิมของเราเลยนะคะ สีจะเด่นขึ้นมาเลย โอเค เดี๋ยวขอปิดเสียง นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ อุ๊ย อุ๊ย นี่ไงคะ มีตามีไฟออกมา แล้วก็งวงสามารถสะบัดได้ แล้วก็หางนะคะ เหมือนที่เขาเคลมมาข้างกล่องเลยนะคะ โอเค วันนี้ เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ